เนื่องจากคลิปผมหลังๆมาเนี่ยวิวน้อยเหลือเกินนะครับ เรียกได้ว่าตกต่ำสุดๆเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถึงจะไม่มีใครดูคลิปผมนะครับ งั้นผมเองเนี่ยแหละครับที่จะดูเองครับ และนี่คือสุดยอดคลิป Reaction ซึ่งจะไม่โดนลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น และไร้ซึ่งข้อครหาที่ว่าคอนเทนต์ปิงครับ เพราะผมกำลังจะปิงตัวเองครับผม ก็อย่างที่บอกกันเลยครับว่าช่วงนี้นะวิวมันน้อยมากเลยแบบว่ามันไม่มีใครดูคลิปผมนะไม่เป็นไรครับ ไม่มีใครดูผมเนี่ยครับจะดูคลิปตัวเองนะเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมจะแบ่งเป็น4ช่วงใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือนี่ครับช่วงแรกนะที่ผมเริ่มทำ YouTube นะครับจะเป็นช่วงที่แบบว่าผมอยู่มหาลัยนะประมาณปี2ได้ ผมกำลังติดเกมหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Slam Dunk นะถ้าใครตามมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยคลิปแรกที่ผมลงเนี่ยเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วนะครับก็คือนี่ครับคลิป Slam Dunk Mobile นะครับโอ้โหมี mobile ด้วยนะ <laughs> ตอนนั้นผมติดนะครับเกม Slam Dunk มากๆก็เนี่ยครับคลิปแรกผมนะเป็นคลิปลิงป่าร่างสองนะครับโอ้โหมันเป็นตัวละครหนึ่งใน Slam Dunk เว้ยซึ่งตอนนั้นมันกำลังมาใหม่ที่จีนแล้วมันแบบว่าเฮ้ยเชี่ยมันโคตรเท่เท่มากผมก็เลยแบบว่าอยากเอา footage พวกเนี้ยมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่ม Slam Dunk ดูนะครับก็เลยไปหารวมๆกันนะครับจาก channel จีนเขาแหละนะครับ <laughs> ก็เอามารวมๆกันนะแล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนดูนะครับโอ้โห
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดู skill คร่าวๆ
ไม่ผมยังแบบว่า ยังมีเสียงช็อตอยู่เลยอ่ะ
ของเจ้าคิโยตะโนบุนางะนะลิงป่าร่าง advance นะครับ
นี่ลิงป่าล่าง advance ครับ
ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟนอกกันเนี่ย เปลี่ยนไปแทบหมดเลยนะ
โอ้ตอนนั้นนี่ยังเขินไมค์อยู่เลยนะ
แล้วก็มีการแบบ combo กับ
ตอนนั้นแบบว่ายังเขินไมค์นะ
ulti อะไรงี้ด้วย skill ค่อนข้างเท่เลย
โอ้ยนี่มีกราฟิกด้วยอ้าว
ผมย้ำนะครับว่าเป็นของเซิร์ฟนอกนะ ยังไม่ใช่เซิร์ฟเรา เอาครับ ลองไปรับชมกันเลย
โอ้ยผมไม่มีการตัดช่องลมใดๆทั้งสิ้นเลยนะ
ในคลิปมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะผมขออภัยด้วยผมสามารถหา
แบบว่าปล่อยยาวเลยนะครับ อัดยังไงได้ปล่อยยาวเลยวะ
skill ธรรมดานะครับ นี่ครับตามนี้เลย
ตอนนี้ความรู้บาสน้อยมากนะครับตอนนี้แบบว่าไม่ค่อยรู้เรื่องนะ lay up อะไรไม่รู้จักสักอย่างนะครับ <laughs> พูดแบบว่าเขินๆไว้ใช่ไหมนะครับ
ต่อไป skill ต่อไปนะ จาก นี่ก็เป็นท่าต่อเนื่องนะครับ ไม่มีอะไร แค่พุ่งแล้วก็
<laughs> โอ้ยท่านี้เท่นะตัวละครนี้แบบ
เข้าไปโยนบอลท่าแรก
คือผมบอกแล้วนะว่าตอนผมเล่นเนี่ยผมว่าถ้ามันเข้าเซิร์ฟไทยนะผมจะปั้นมันนะแล้วผมก็ปั้นมันจนสุดแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เลิกเล่นไปแล้วตอนนี้
ธรรมดานะครับ
<laughs> นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิป Slam Dunk ผมนะก็ทำ Slam Dunk มาเรื่อยๆนะทำมาเรื่อยๆเลยจนแบบว่ามันเริ่มเบื่อนะครับเอาตรงๆนะมันเริ่มเบื่อคนมันก็ล้างไปเรื่อยๆนะคนก็เลิกทยอยเลิกเล่นกันไปบ่อยๆซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่ว่าตอนที่ทำ Slam Dunk เนี่ยผมอยู่ปีอะไรวะปี3มั้งน่าจะประมาณปี3นะครับคืออัดอยู่ที่หอนะครับแล้วก็ใกล้จะขึ้นปี4แล้วด้วยมันแบบว่าไม่ได้ต่อเนื่องเท่าไหร่นะช่องมันก็เลยมาหายก็ทำไปนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆครับไปไม่กี่คลิปเองนะยาวเลยนะแล้วก็หายยาวเลยหายไปโอ้โหเกือบปีครับ เป็นปีจริงๆนะเกือบปีนะก็กลับมาลงคลิปลิงเหมือนเดิมนะครับไอตัวสีม่วงๆนะคิโยตะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หายไปอีกนะ หายแบบ 2 เดือน 3 เดือนนะลงทีหนึ่งก็มาเป็นคลิปนี้นะครับ ตัวไหนเข้าต่อไปแล้วก็ทยอยทำมาเรื่อยๆนะครับ จนแบบว่าขึ้นปี 4 นะ แล้วแบบไม่มีเวลาทำนะครับ คือโปรเจกต์มันหนักหน่วงมากจริงๆครับ มันแบบว่ากินเวลาชีวิตผมค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำ YouTube ละ ตอนนั้นใกล้จบแล้วก็ต้องเรียงลำดับความสำคัญนิดนึงเนี่ย <laughs> ไปกันต่อครับ ก็คือพอพ้นช่วง Slam Dunk แล้วเนี่ย หลังจากที่พ้นปี 4 ไปแล้วนะครับ ก็กลับมาลงคลิป Vanguard นะครับ คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ Vanguard กำลังมานะครับ หมายถึงว่าเกม Vanguard เป็นภาคใหม่มานะครับ ผมก็เล่นไปนิดหน่อยนะแล้วก็เลิกไปไม่ขี้เกียจทำนะ <laughs> มันก็เบื่อนะครับ ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน แต่ว่าแบบพยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆมาทำเรื่อยๆนะผม แบบว่าไม่ค่อยชอบทำอะไรแบบซ้ำๆไปเรื่อยๆนะแล้วก็กลับมาทำ5อันดับนะครับ Slam Dunk ทีนี้ยอดวิวคลิปนั้นก็กลับมาเยอะเหมือนเดิมนะประมาณ 5,000 นะช่วงพ้น 5 อันดับมาแล้วนะครับ ผมก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ ก็คือเรียนจบเรียบร้อยแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ไปชวนเพื่อนนะไปชวนเพื่อนคือแบบว่าจุดตั้งต้นในการทำ YouTube ของผมเนี่ยคือผมมีไอดอลเป็นคนคนหนึ่งนะครับ ทุกคนก็อาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะครับ ก็ผมมีไอดอลเป็น คุณไมค์มินนิดนะครับ <laughs> ซึ่งผมชอบเขามากนะ ผมติดตามเขามาตั้งแต่ฝรั่งแกล้งคนไทยคลิปแรกๆเลยนะครับ แล้วผมก็ดูมาตลอดนะ เป้าหมายของผมนะ คือผมอยากทำช่องที่แบบผมได้เล่นอะไรสนุกๆกับเพื่อนนะครับก็เลยตั้งใจว่าหยุดทำเกมแล้วกัน เดี๋ยวจะออกไปถ่ายคลิปข้างนอกมากขึ้นนะครับ ก็คือช่วงก่อตั้ง Channel 100% Thief นะครับ ใครที่ไม่ได้ดูนะก็ลอง ตรงไหนวะมันไม่มีขึ้นวะขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นช่วงที่ผมก่อตั้ง Channel 100% Thief ขึ้นมานะครับกะว่านะครับ Channel เนี้ยกะจะเปลี่ยนเป็น Channel ที่แบบว่าเอาไว้ลงเกี่ยวกับเกมนะครับช่อง NonY เนี่ยนะส่วน Channel 100% Thief เนี่ยก็จะเป็น Channel ที่เอาไว้ลงเกี่ยวกับพวกที่ไปถ่ายข้างนอกนะครับเป็นคอนเทนต์อะไรไม่รู้หมดส่วนนะครับเอาไปถ่ายข้างนอกนะ ก็เนี่ยนะครับเนี่ยครับก็ช่อง 100% Thief ผมนะครับก็มีแค่คน sub แค่ 17 นะครับ แล้วก็จะมีคลิปแรกนะที่ทำจะเป็นคลิปนี่ครับชิง 100,000 นะอยู่ในกรอบนะคือผมคือเอาง่ายๆตรงๆนี่ก็ก๊อปมาเมเนสมาเลยนะครับ <laughs> ก็ตามชื่อนะ 100% Thief นะครับชวนเพื่อนมาถ่ายนะครับเป็นคลิปอยู่ในกรอบนะใครอยู่ในกรอบนานที่สุดนะครับเอาไปเลย100,000นะครับก็เป็น100,000นะเว้ยใครไปดูในคลิปได้นะช่อง 100% Thief นะครับ <laughs> ใครหาช่องไม่เจอก็นี่ครับนี่ลืมให้ดูเลยนี่โลโก้อยู่ตรงนี้นะครับ100% Thief นะครับแล้วก็นี่เป็นโลโก้ที่ผมวาดขึ้นมาเองนะถ้าใครอยากดูนะครับก็ตามไปตอนท้ายคลิปได้นะผมแปะไว้ทุกครั้งเลยนะก็หวังว่าจะมีคนกดเข้าไปดูนะครับ <laughs> จะมีคลิปหนึ่งนะครับก็คือเล่นซ่อนแอบสนามกีฬาในคลิปเนี้ยคือได้วิวเยอะมากก็คือ 1,100 นะครับจาก channel แค่คนตามไม่ถึง 10 คนนะเป็นเพื่อนผมด้วยซ้ำมั้งหมดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยสักหน่อยก็แล้วกันนะคือเป็นคลิปที่ผมค่อนข้างชอบมากนะคลิปเนี้ยย้อนความจำนะคลิปนี้ประมาณ 10 เดือนที่แล้วนะครับ
คุณมีเวลา5 นาทีที่จะแอบ
โอ้โห
คนสุดท้ายที่ผมเจอในวันนี้จะเป็นผู้ชนะหรือครับ
คือเหมือนเลยนะครับ
พร้อมแล้ว เริ่ม
จริงๆจุดประสงค์คลิปนี้มันเป็นคลิปล้อเลียนนะครับคือนะผม
นะครับตอนนี้ผมก็ ได้ หนีนะครับเริ่มหนีแล้ว
ขอโทษด้วยจริงๆนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่โอเคกับคลิปนี้นะแต่ว่าผมจุดประสงค์นี่คือ
เราต้องไปแอบ ไปเลยครับผม
มาเพื่อล้อเลียนจริงๆนะ <laughs> แต่ก็สนุกนะครับสนุกตอนถ่ายนะ
ตอนนี้ผมให้พวกเขาไปแอบแล้วนะครับผมก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะไปแอบที่ไหนนะสนามกีฬานี้ค่อนข้างกว้างนะครับพวกเรามีแค่3คนเท่านั้นนะครับ
โอ้โห ดูดิ มามีใส่ แว่นใส่หมวกนะเหมือนเป๊ะโอ้โห ขำว่ะเ
ดูว่าผมจะหาเขาเจอหรือเปล่านะผมเจอใครคนสุดท้ายนะไม่มีรางวัลอะไรทั้งนั้น <laughs> ก็ชนะครับแค่นั้นผมให้เขาแค่ 5นาทีเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะเวลาครบแล้วเดี๋ยวเราไปหากัน
จริงๆสนุกนะ นี่คือกล้องผมเนี่ยมีไม่เยอะนะครับแต่ละคนนะผมก็เอาทุกคนนะให้ทุกคนนะเอามือถือของแต่ละคนนะครับถ่ายเป็นกล้องเลยนะให้ทุกคนเนี่ยโอ้โหผมบังคับเขาเลยนะครับ
ผมยัง ไปต่อนะครับ
<laughs> เป็นคลิปที่ดีนะผมชอบนะคลิปนี้
ตอนนี้ผมก็ได้ที่แอบแล้วนะครับผมก็จะนั่งพักตรงนี้
<laughs> นี่กันนะครับกันนะถ้าใครดูคลิปล่าสุดนี้เขาก็ยังอยู่กับผมอยู่แล้วก็ยังถ่ายด้วยกันอยู่เนาะถ่ายแต่ตอนนู้นยันตอนนี้นะ
รอเวลา
นี่คือที่แอบของผม
นี่ส่วนนี้ตีนะครับอันนี้ตี คือตอนนี้ไปทำงานแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะไม่ค่อยได้เห็นในช่องเลยนะครับมีการมีงานทำกันหมดแล้วนะครับ
เจอแน่
เหลือแต่ผมนี่แหละนะอันนี้น้องผมนะครับ เดี๋ยวจะซึ่งจะได้ดูคลิปเร็วๆนี้นะมีคลิปด้วยกันอยู่นะครับซึ่งตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวรอลงเหมือนกัน น่าจะลงก่อนคลิปนี้มั้งน่าจะลงก่อนคลิปนี้นะครับ <laughs> อันนี้ตลกมากคือจะหาที่แอบนะแล้วไปเจอกันนะครับ
แอบง่ายเกินอ่ะ
เฮ้ยแต่น้องผมแอบเก่งนะรอบนี้แบบว่าจริงจังมากนะครับ
ไปไกลก็จะอีทเนี่ย ไม่รู้ว่าคนอื่นจะไปซ่อนกัน
นี่ กันเป็นงานมากนะครับก็คือมี
ไหนบ้างนะครับ ร้อนมาก
คุยกับกล้องนะ
ว่าขนาดนี้อยู่ได้ นะครับผม
น้องผมไม่แอบดีมาก อันนี้แบบว่าทุ่มเทสุดนะ ผมมือให้เขาจริง
ผมเนี่ยนะครับท่านผู้ชม
โอ้โคตรทุ่มเทครับ
หลังจากที่ทุกคนได้ที่แอบกันแล้วก็จะถึงตาของผมที่จะไปหาแล้วนะครับเรามาดูนะครับว่าผมจะเจอใครเป็นคนแรก
มุดเข้าไปในหญ้านะ
สนามกีฬานี้ค่อนข้างกว้างเลยครับสนามใหญ่นะ
นี่ อันนี้คือถอดหมวกละ
เรายังไม่รู้นะว่าจะเริ่มหาจากตรงไหน
ถอดหมวกออกถอดแว่นออกมันเกะกะใช่ไหมนะรำคาญด้วย
แผนผมก็คือ เราน่าจะหาจากโซนด้านข้างก่อนครับแล้วค่อยไล่ไปทางซ้ายนะ
<laughs> คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่ accessory พวกนี้นะแว่นเว่นสร้อยคอกำไลนะผมไม่ค่อยชอบใส่นะมัน
ผมจะหาค่าได้ให้หมดเพราะว่าสนามกีฬาเนี่ยตรงสนามฟุตบอลตรงนั้นนะมันไม่น่าจะมีที่แอบเท่าไหร่นะแล้วผมก็คิด
เกะกะนะมันอึดอัด เอ้ยนี่ดูเสื้อนะครับเสื้อนี่ตัวเดียวกันนะเนี่ยโอ้ยมีข้างหลังเลยนะครับ
ร้อนเลยนะ
พวกเขาเริ่มไปหากันแล้ว
เสื้อตัวเดียวกันนะเนี่ยสุดท้ายนะครับก็เป็น อันนะครับที่เจอคนแรกนะ
ต้องลองดูรอบๆนะ
แล้วก็ เป็นน้องผมนะ
นี่ไงเหี้ยบอกแล้ว
นี่นะครับ
ไอ้เหี้ยต่อ ไม่มีครับ
<laughs>
ไว้หลังหิน
แล้วผมก็เห็นนะครับ นี่ แล้วก็เจอน้องผมคนที่สองนะครับคือเห็นอะไรแบบวิ่งออกมาแล้วก็
เฮ้ยนี่
ใส่เลยครับก็วิ่งเลย
นี่โอ้โหใครวิ่งอยู่ล่ะเห็นแล้ว
ก็ <laughs> เห็นนะเห็น
เห็นแล้วโอ้โห
<laughs> นี่ครับเห็นคนวิ่งอยู่นะก็เป็นน้องผมนะครับที่เจอคนที่สองนะครับแล้วก็คนสุดท้ายที่เจอก็จะเป็นตีนะครับตีชนะไปในคลิปนี้นี่เป็นคลิปแรกนะที่ออกไปถ่ายข้างนอกจริงจริงจังๆนะหลังจากคลิปนี้เสร็จนะครับก็จะเป็นคลิปที่นี่ฮะคลิปปะปลายแล้วก็มีคีย์กดหน้ามิสเตอร์บีแสนรอบนะครับอันนี้ไม่ต้องไปดูหรอกนะพี่คลิปตั้ง5ชั่วโมงนะตายดีกว่า
แหม กำลังมา
ก็นั่นนะครับพอหมดช่วงของ 100% Thief ไปแล้วเนี่ยคือแบบว่ามันหาคนถ่ายยากนะครับถ่ายด้วยยากเพื่อนกว่าจะมาตรงกันนู่นนี่นั่นอะไรมันยากนะครับก็เลยตัดสินใจว่าปั้นช่อง NonY เหมือนเดิมดีกว่านะครับซึ่งตอนแรกอะกะว่านนวายจะปล่อยไว้ก่อนนะครับซึ่ง sub มีประมาณ200กว่า sub ครับแล้วก็กะว่าเอ้ยจะมาปั้นช่องไอ้100% Thief ใหม่เลยเนี่ยมันก็เสียดายช่อง NonY นะครับคอนเทนต์ที่กลับมาทำเลยนะก็จะเป็นนี่นะครับโปเกมอนนะครับช่วงนั้นนี่คือติดโปเกมอนมากคลิปแรกที่ผมทำเนี่ยเป็นคลิปสุ่มวงล้อ battle นะครับคือช่วงนั้นติดโปเกมอนมากแล้วก็แบบเอ๊ะไหนๆเราก็เล่นแล้วนะครับก็เลยอัดคลิปเล่นเลยแล้วกันอยากเล่นคอนเทนต์สนุกๆนะครับก็ทำเป็นสุ่มวงล้อ battle กับเพื่อนมานะทำเป็นวงล้อนะครับแล้วก็เอาโปเกมอนที่สุ่มได้นะมาสู้กับเพื่อน เว้ยสนุกสนุกมากนะครับสนุกมากต้องเรียกได้ว่าช่วงโปเกมอนนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง arc ใหญ่ๆเหมือนกันนะแบบว่าเป็นช่วงสำคัญที่สุดใน channel ของผมนะครับก็คือช่วงโปเกมอนนั่นเองครับเป็นช่วงที่ทำให้ผมมีผู้ติดตามเยอะนะครับก็ดีใจนะครับดีใจที่ทุกคนชอบนะใครที่ติดตามมาตั้งแต่โปเกมอนก็ขอขอบคุณมากครับก็ขอโทษที่ตามโปเกมอนแล้วแต่ผมไม่ได้ทำโปเกมอนแล้วก็เหมือนกันนะครับแต่มีในอนาคตมีโอกาสอยากทำก็อยากกลับมาทำเหมือนกันนะครับแต่ขอบคุณที่ตามช่วงนั้นจริงๆนะครับก็นี่ครับเป็นคลิปแจ้งเกิดเลยนะก็คือคลิป trade คอยคิง100ตัวนะครับ <laughs> คือผมว่าชอบทำ challenge อะไรที่มันแบบว่าท้าทายตัวเองนะครับก็เลยทำเป็น trade 100ตัวแล้วกันเอาคอยคิงทั้ง100ตัวนะครับมา trade แล้วก็มาดูว่าผมเนี่ยจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ <laughs> ซึ่งคลิปนี้เนี่ยวิวเยอะที่สุดใน channel นะครับก็คือ 69,000 วิวนะครับบอกเลยว่าดีใจนะครับดีใจแล้วก็ขอบคุณจริงนะครับขอบคุณมาก
และนี่คือคอยคิงทั้งหมด100 ตัว
และนี่คือคอยคิงทั้งหมด100ตัว
เซอร์ไพรส์ trade ครับผมแล้วเรามาดูกันนะครับว่าคอยคิงทั้งหมด100ตัวเนี่ยจะได้ตัวอะไรกลับมาบ้างนะครับผมบอกก่อนนะครับว่าคอยคิงทั้งหมด 100ตัวเป็นคอยคิงที่ผมฟักไข่มานะครับ100
นี่ครับตอนนี้ผมสั้นๆอยู่เลยนะดูดิ ไอ้ก็เสื้อตัวนี้เหมือนเดิมนะ ใครสงสัยนะนี่เสื้อออกงานผมเลยนะ
ฟองนะผมนั่งฟักมาไม่มี shiny เลยสักตัวนะครับ
ไม่มี shiny เลยสักตัวเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคอยคิงทั้งหมด100ตัวของผมเนี่ย
จริงนะครับคืออยากหา shiny นะแต่ไม่มีเลยนะครับคือมันเป็นคอนเทนต์แจ้งเกิดจริงนะจนไปอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ที่อยู่ข้างหลังนี่ส่วนสำคัญในชีวิตผมเหมือนกันนะครับก็คือคอยคิงนะคือคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมว่าไม่คิดว่ามัน
ทิ้งไว้นานแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายสักทีนะครับเป็นโอกาสดีนะครับได้ถ่าย
จะมีคนดูขึ้นมาได้นะครับแล้วก็แม่งเป็นคลิปที่ผมไม่ค่อยชอบด้วยซ้ำนะครับเพราะมันน่าเบื่อมันนานมันทุกอย่างครับมัน
สักทีนะครับ
<laughs> ผมไม่ชอบเลยนะครับดูคลิปตั้ง17 นาทีนะจริงๆที่ถ่ายเป็นโอ้โหทั้งวันนะครับ
ไปแล้วครับคอยคิงผม แรกกลับมาโอ้ยเจอกบนะครับผมโอ้
คือแม่ง
กบ
คือมันแบบว่า
ไอ้เก๊ก
ทั้งถ่ายนานทั้งตัดไม่ค่อยดีคือตอนนั้นนี่ตัดยังไม่ค่อยเก่งครับแบบว่ามันน่าเบื่อมากคลิปมันน่าเบื่อไม่มีเอฟเฟกต์ก็ฝึกอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับผมไม่ชอบเลยนะครับแต่อยู่ดีคนก็ดูปุ๊บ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 ขึ้นมานะครับงงเหมือนกันว่าเขาดูอะไรกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ที่สำคัญนะผมเอาคลิปเนี้ยไปตัดเป็นคลิป short ด้วยนะช่วงนั้นก็วิวโอ้โหวิวค่อนข้างเยอะเลยนะครับตอนสมัยเทรดฮาคินะผมเทรดเยอะมากเลยครับตอนเป็นคลิป short นะมีทั้งไปตัดมาจากคลิปหลักแล้วก็มีทั้งแบบว่าถ่ายเองแยกก็มีนะครับแล้วก็เทรดพันตัวนะเป็นภาคต่อนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆครับแล้วก็วิวมันเริ่มน้อยลงนะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรแต่ว่าผมไม่ได้ทำต่อนะก็เบื่อโปเกมอนพอสมควรนะครับช่วงนั้นมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะDLC ก็ยังไม่มาด้วยนะมาแล้วแต่ว่าแบบก็เบื่อแล้วครับ <laughs> ก็ค่อนข้างเบื่อจริงๆหมดช่วงของโปเกมอนแล้วนะครับมาจะไปต่อกันที่ช่วงของผมเรียกว่าเกมทั่วไปแล้วกันมันจะมีเกมหนึ่งนะครับใน Roblox ซึ่งเป็นเกมเขาเรียกชื่อเกมว่าเบสบอลนะครับ <laughs> ถ้าน้องๆดูอยู่น่าจะรู้จักกันนะครับก็คือเป็นเกมแบบเอาดาบเนี่ยตีบอลโต้กันไปโต้กันมานะเหมือนแบดมินตันเทนนิสอะไรพวกนี้นะครับสนุกนะผมเล่นแล้วแบบว่าติดมากชอบนะครับก็เลยเฮ้ยเอามาทำเป็นคอนเทนต์ดีกว่านะก็คนก็ดูประมาณนึงระดับหนึ่งนะครับ1,000 2,000นะโอเคนะครับสนุกแต่เล่นไปเล่นมาก็เริ่มเบื่อเหมือนกันนะครับ <laughs> ส่วนสุดท้ายนะครับก็เลิกหยุดทำเบสบอลไปแล้วก็ไปเล่น Fall Guys กับเพื่อนนะอันนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับอันนี้คือไม่ได้หวังอะไรเลยคลิปนี้ก็คือเอามาเน้นเขาเรียกว่าลองเป็นครั้งแรกนะครับที่ลองถ่ายคลิปแบบหลายกล้องนะครับก็คือมีจอผมจอเพื่อนอีก2คนนะครับก็สลับสลับสลับไปสลับสลับไปมานะครับเป็นครั้งแรกที่ได้ตัดแบบนี้นะครับซึ่งมันเหนื่อยมาก <laughs> แต่ว่าชอบนะแต่ก็ชอบนะครับเพราะว่ามันสนุกดีมันดูแล้วมันเพลินอ่ะมันดูแล้วมันเพลินนะมันไม่เบื่อนะครับแล้วก็หลังจากที่ทำ Fall Guys เสร็จปุ๊บก็หายไปเป็นเดือนเลยไปซุ่มทำโปรเจกต์ใหญ่มาครับโปรเจกต์ One Piece นะครับ <laughs> ศึกชิงเจ้าแห่งโจรสลัดนะครับก็คือคลิปนี้นะครับคลิป One Piece คลิปนี้เลยเป็นคลิปที่แบบว่าใช้เวลาทำนานนะผมเรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดใน channel ผมเลยนะผมมีทั้ง map ทั้งคอนเทนต์ทั้งเกมนู่นนี่นั่นก็คือในคลิปเนี้ยมันจะแบ่งเป็นหลายๆเกมนะครับก็แต่ละเกมนี่ใช้เวลาถ่ายโอ้ยหลายชั่วโมงมากนะครับแล้วก็เอามาตัดนะจนเหลือคลิปประมาณ28นาทีนะคลิปอาจจะนานไปนะครับวิวก็ประมาณ280นิดๆนะครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นคลิปที่ผมภูมิใจมากซึ่งมันตัดสนุกนะครับแล้วก็เพลินดีไม่รู้คนอื่นคิดยังไงนะแต่ผมชอบคลิปนี้ที่สุดนะครับ One Piece นะ <laughs> พอจบคอนเทนต์ One Piece ไปก็หายไปประมาณเดือนหนึ่งเหมือนเดิมนะครับก็มันจะเริ่มเข้าสู่ช่วงล่าสุดนี้นะครับก็คือจริงๆช่วง GTA นี่ก็เป็นช่วงแบบว่าผมเรียกว่ายุคใหม่แล้วกันเป็นช่วงที่ผมตัดต่อเก่งขึ้นแล้วนะครับใช้เพลงเลือกเพลงอะไรก็ดีขึ้นนะครับ <laughs> ก็นะเป็นช่วงที่ QA โอป้านะครับเดินจากกรุงเทพไปพัทยานะมันแล้วผมดูแล้วมันสนุกเนาะ สนุกมากก็เลยแบบอยากทำบ้างว่ะจะให้ผมไปเดินที่ไหนมันก็ไม่น่าจะได้นะเพราะบ้านผมมันไกลนะมีแต่ป่าแต่เขานะ ก็เลยมาเดินใน GTA แทนก็ดีนะครับสนุกนะพอหมดช่วงเล่นเกมไปเรื่อยไปเรื่อยของผมแล้วนะครับมันก็เข้าสู่ช่วงของช่วงสุดท้ายนะครับก็คือช่วงล่าสุดเลยนะครับเป็นคลิปที่ผมอะตัดสินใจว่าผมกะจะออกไปทำคลิปข้างนอกเยอะขึ้นนะครับก็คือออกไปถ่ายคลิปทั่วไปนะครับไม่ได้แบบว่าเป็นคลิปเกมแล้วนะครับก็คือผมอะก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะว่าผมอยากทำช่องที่มันรวมกับเพื่อนแล้วก็เล่นอะไรสนุกๆกันนะครับ ผมก็เลยอยากจะทำตามเป้านั้นนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นไปถ่ายคลิปข้างนอกเยอะขึ้นนะครับเป็นคลิปแรกเลยก็จะเป็นคลิปเขย่าโคอาล่ามาร์ทนะครับนี่ 3,000 ครั้งนะใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับ นี่เป็นคลิปแรกที่ถ่ายนะแต่ว่าลงหลังจาก Ice Bucket Challenge นะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงสงกรานต์นะก็เลยลง Ice Bucket Challenge 100 รอบไปก่อนนะครับทำเทรนสักนิดนึง <laughs> ก็ตอนนี้เพิ่งจะได้3คลิปเองนะครับเดี๋ยวเราไปดู Ice Bucket Challenge กันแล้วกันนิดนึงนะครับเป็นคลิปที่ดีนะผมก็ชอบเหมือนกัน 3 นาทีเอง
สวัสดีครับ และนี่คือ Ice Bucket Challenge ปี 2024
โอ้โห ที่ผมอันนี้มันเย็นจริง Ice Bucket Challenge นี่ผมไม่เคยเล่นนะตอนที่มันฮิตๆเมื่อก่อนผมไม่ได้เล่นนะครับผมเพิ่งจะมาลองตัวเนี้ยแม่งมันสุดจริงว่ะ <laughs> มันเย็นจริงนะครับ แล้วก็ ผมตั้งใจให้คลิปนี้เป็นคลิปแบบ ปล่อยไหลยาวนะครับให้คนดูเพลินๆนะปล่อยไหลยาวๆเลยใส่เพลงโง่ๆเลยนะครับ
ตอนนี้ผ่านไป 10 รอบแล้วนะครับ ทำแค่ 10 รอบนะแต่ผมจะทำอีก
ให้คนดูนะจะได้ไม่บอกว่าผมเฟ้นะก็คือผมใส่เสื้อนะทุก10ตัวนะผมจะใส่เสื้อ1ตัวนะครับแล้วก็จะชี้นิ้วอย่างเงี้ย1 2 3 4ไปเรื่อยๆนะ <laughs> ก็คือมีทั้งหมด10ตัวป่ะให้น้องผมอีก10รอบนะเสื้อ1ตัวเนี่ยผมจะทำ10 ครั้งนะครับแล้วก็
ไปเดี๋ยวเราไปลุยต่อกันอีก50 รอบที่เหลือครับ
ชู
ไป
นิ้ว2 3 4 5ไปเรื่อยๆ <laughs> ไอตัวงอนี่คือเย็นนะครับนี่หลังจากนี้นี่ไม่เท่าไหร่แล้วครับนี่ชินแล้ว <laughs> โอ้ยเฮ้ยแค่คิดตามตรงนี้ยังรู้สึกเย็นเลยนะโอ้มันเย็นจริงใครไม่เคยลองไปลองดูนะไม่โคตรเย็น
ไปครับ ตอนนี้ 80 รอบผ่านไปเรียบร้อย
<laughs> ครับผม
ผมว่าผมเล่นคนเดียวเนี่ยมันยังมันไม่พอนะครับ
นี่ครับ
งั้นผมขอเรียกกำลังเสริมของผมแล้วกันนะ อีก 20 รอบ ไป
ตอนแรกในคลิปนี้กันจะมาเล่นด้วยนะครับแต่ว่าผม ไม่อยากให้เพื่อนเป็นหวัดนะครับกลัวแบบเพื่อนจะต้องมาเป็นหวัดเพราะผมนะก็เลยไม่เป็นไรเอาน้องผมนี่แหละวะไม่เป็นหวัดให้ช่างหัวมัน <laughs> ก็เลยทำกันแค่2คนนะครับน้องผม20รอบผม80รอบ ก็ไป100พอดี
ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ กับคลิป Ice Bucket Challenge 100 ครั้งครับผม
ดีครับดี
สวัสดีวันปีใหม่ไทยทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรต่อคอมเมนต์มาไป
ชอบนะครับคลิปนี้ผมก็ตัด สนุกดีชอบ ไม่รู้เหมือนกัน ว่า นี่ตอนสุดท้ายเนี่ยตอนปิดนี้ผมชอบเหมือนกันนะคือผมเอามันมี9ช่องนะจริงๆมี10นะแต่ผมมา9ช่อง <laughs> มันไม่พอ คลิปล่าสุดนะครับเป็นคลิปเลนะคลิปนี้ก็วิวกำลังมาเลยนะณที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ400กว่าวิวนะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมค่อนข้างชอบนะครับเดี๋ยว EP 2เนี่ยจะตามมาเร็วๆนี้ฝากติดตามด้วยกันนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิป Reaction คลิปของผมก็มีแค่นี้แล้วกันนะไม่เหมือน Reaction แล้วเหมือนมาพูด Evolution of NonY ยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> เป็นประวัติซะเยอะนะครับช่างมันขอบคุณแล้วกันนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนคุยกับผมจนถึงตอนนี้นะขอบคุณมากนะครับถึงจะมีแค่คุณ1คน2คนก็ช่างเถอะนะครับก็ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนฟังผมแล้วกันนะไว้เจอคลิปใหม่ครับผม ไป